โอ้ผลไม้พื้นถิ่นครับ นี่ พ่วมเห็นครับต้นนี้โอ้มายามเอื่อยก็เลยเห็นแม่ นี่ครับ ต้นในเฮือนในสวนเพิ่นนี่ครับโอ้ครับผลไม้ ของหากินยากตัวแนวนี่ <laughs> สุดยอดสุดยอด หวดขาดโอ้ครับนี่ออกก่อนบักหวานะครับ
อันนี้มีทุกมื้อ
สุดยอดสุดยอด มาเฟืองมา
พี่หวานกิน
นะครับ
นะ
มายามเพิ่นนี่
อุ้ย มันเด็ดกินได้เลยตัวนี้
มาเบิ่งเฮือนใหม่พุ่นนะครับข้างหลังเนาะเอื่อยเบื่อยบรรณโพนนะครับนี่ นี่นี่นี่
โอ้
โอ้ กินให้เบิ่งแหน่เออนั่นกินได้เลยหน่วยสุกๆมันนั่น แต่กี้บ่มีหยังกินเด็กหน่อยมากคักใดนี่
มันกำลังบ่ทันมันบ่ทันสุกดี มันยังออกฝาดๆอยู่จักหน่อย
เอ้ยบ่
นี่
สุกอยู่ดำๆ
นี่นี่นี่ บักหวดขาดครับ
อืม บ่
ดำๆนะ
พุ่นมาชมบ้านหลังใหม่ของลูกสาวเพิ่นพุ่นข้างหลังแปะก้าวผมครับพุ่นนี่นี่นะครับนี่
อืม
ก็เลยได้เห็นบัก หวดขาดบักหวดขาดเนาะพี่หวานเนาะ
หอยขา
หวดคาบ่
เอิ้นคือกันบ่
มันต้นตำดีแท้ว่ะ
หวดขาดหวดขาด
เอิ้นคือกันบ่
เออ มันต้นตำดีนะ <laughs> ไม่ได้กินเลยนะ
ตำนี่เนาะ มันจะออกฝาดๆแต่ว่าแต่ก่อนนี่เป็นหน่อยมากแห้ง หน่วยมันใหญ่กว่าบักหว่าเลยครับ มันกินในต้นเลย คักขนาดเลยบัดนี้
อืมพวกนั้นเพิ่น
หลายปีเนาะปีเนาะ
หลายปีแล้วตัวนี้
มันเป็นจั่งซี้ทุกปีบ่พี่หวาน
ทุกปีค่ะ
ฤดูมันเลยครับนี่ประมาณปลายเดือนเมษาแต่ว่าบางเทื่อก็ออกเร็วกว่านี้เนาะ
อืม
บางปีนะ
เออเป็นแต่เด็ดกินได้เลยเว้ย
บ่บ่ออกสองเทื่อบ่
สองเทื่อ สองเทื่อแล้ว
บ่
บ่
แซ่บครับพี่น้อง
<laughs>
อีสานนี่สิหูดีเลยผมมามักกินนิดหน่อยโอ้แต่บ่ค่อยมีคนกินในดิเบิ่งเลยแม่นบ่หรือเขาบ่หมิ่นกินอยู่บ่
บ่มี
บ่
ไม่เดี๋ยวอยู่ได้กิน ผมกินได้หน่อยมันบ่กิน
ขอทาขอทา
เนาะเขาก็ รุ่นใหม่บ่รู้กินมั้ง
รุ่นใหม่บ่กิน
เน้นไปทางฝาดแต่ว่าก็บ่ขมนะครับแต่ว่าก็บ่หวานแห้งนะครับแต่ว่าก็ออกฝาดๆนั่นล่ะ แต่ว่าตำนี่ก็โอ้ยตะกี้แลนขนาดเลยเป็นเด็กหน่อยโคบๆเลย
แต่ว่ามันก็กินได้เนาะมันใหญ่ดี
หน่วยใหญ่กินง่ายเม็ดก็ใหญ่ไปนำ
อันสูงๆคือจังสุกดีแท้เนาะดำๆ
บักหวดขาดบักย่างแล้วเนาะทีนี้เจ้าน้อยก็บอกว่ากำลังสิออก ขอทาขอทาครับนี่ใส่เจ้าของเฮือนเพิ่นว่า โอ้
ว่าไง
ต้องใส่ไม้มีนนั่นน่ะ ลกนำโอ้ตั้งนั้นซุกแท้เลยนั่น น้ำปื้อๆเลย
มันจะต้องสุกทั้งเครื่อง
มันกะ ถือว่าบ่สุกมันก็แซ่บอยู่ โอ้ผลไม้พื้นถิ่น
แต่ยังดีมันบ่ทันฝนตกใส่หลายนะ
บ้านเฮาเนาะโอ้เฟืองมากคักเลยบัดฝาดๆเนาะ บางต้นก็ได้จิ้มเกลือเด้แต่ว่าเฮาก็กินได้เลย
อันนี้เผือกต้น
ของแซ่บบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ต้นแล้วต้นเนาะ
นี่ต้นมัน
ตามบ่ ลงเลยสิ
มันไปดกอยู่พุ่นเนาะ
ลกช่างป้ายมันเป็นติเบื้องต้นครับ
อันนี้ว่าตำกับของมันแซ่บดีเนาะมันเวลาเนาะ
แน่นอนแน่นอนครับ
มันได้อยู่บ่ เดี๋ยวก็สิ หาแบบนี้มา หาเอา
สุดยอดสุดยอดนี่ต้น กำลังมินแล้วบัดนี้ เจ้าทินมินให้แล้ว เอา
ว่าคือแบบนี้
โอ้ ดกคัก
โอ้โห ต้นไหนนะ
มันดกตั้งปูนเนาะ
คนน่ะอยู่เทิงนู่นโน่นโน่นคนน่ะเพิ่นสูง
มันสูงเนาะ
โอ้ต้นมะใหญ่นะครับ แต่ว่าดกคักเฟืองฟ้าก็มากคือกันบัด นี่ครับโอ้ ของแสบบ้านเฮาเนาะ หาอยู่ว่าโอ้ยสิได้กินหม่องไหนเนาะนี่มาได้กินมานาโพดนี่นะครับพื้ใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณ
อืม
มาครับพามากินบักหวดข่ามื้อนี้บ๊ายบายครับ
กำลังสิ